ทายาทมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศูนย์เฉลิมราชคลองแหนะคะ ในเครือข่ายเยาวชนฆ้องปากแตกนะคะ วันนี้น้องๆกลุ่มเยาวชนฆ้องปากแตกนะคะ จัดกิจกรรมอีกเช่นเคยนะคะ กิจกรรมเปิดหมวกนะคะ วันนี้ของเราแปลกไปนิดนึงนะคะ วันนี้ของเรานะคะ จัดกิจกรรมนะคะ หาเงินทอดกฐินค่ะ ให้กับวัดคลองแหนะคะ ร่วมทำบุญกับเราได้นะคะ ตามศรัทธานะคะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะคะ เชิญร่วมทำบุญกับเราได้นะคะ เป็นกฐินของวัดคลองแหนะคะ ซึ่งจะทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ร่วมทำบุญกับเราได้นะคะ วันนี้น้องๆนะคะ ในกลุ่มฆ้องปากแตกนะคะ จัดโชว์นะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมชมตลาดน้ำได้รับชมกันนะคะ โชว์แรกของน้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆก็พร้อมที่จะโชว์แล้วนะคะ วันนี้น้องๆจัดเต็มเลยนะคะ เพื่องานบุญงานกุศลนะคะ โชว์แรกนะคะ น้องๆจะโชว์ในชุด